นวัตกรรมผลิตน้ำจากอากาศ เทคโนโลยีการเกษตรสำหรับพื้นที่ทะเลทราย เทคโนโลยีด้านสาธารณสุข ความมั่นคง ไปจนถึงแอปพลิเคชันและโซเชียลมีเดียที่คนรุ่นใหม่คุ้นเคย นวัตกรรมเปลี่ยนโลกหลายชิ้นเกิดขึ้นที่อิสราเอล ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีจำนวนสตาร์ทอัพต่อประชากรมากที่สุดในโลก สำหรับหลายประเทศ หน่วยงานที่ผลักดันสตาร์ทอัพมักจะเป็นมหาวิทยาลัย หน่วยวิจัยและภาคธุรกิจ ขณะที่อิสราเอล หน่วยงานหลักที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างชาติแห่งนวัตกรรมคือกองทัพ ปี 1980 อิสราเอลมีโครงการสร้างเครื่องบินขับไล่ของตัวเอง ท้ายที่สุดโครงการดังกล่าวถูกปิด เพื่อนำงบไปพัฒนาเทคโนโลยีโดรน และระบบป้องกันขีปนาวุธ มีวิศวกรจำนวนมากถูกเลิกจ้าง
When you close this project, they fire 3,000 engineers.
3,000 engineers.
3,000 engineers lose their job from one day to another.
Ah.
They get compensation. So you have out there 3,000 people with a nice amount of money
Mm-hmm.
looking to do something.
Yeah.
So these people have produced this airplane.
Mm-hmm.
So they know about planning chips,
Mm-hmm.
producing chips,
Mm-hmm.
planning sensors, all the technology that is the cutting edge technology of the time.
Mm-hmm.
So they go out there, and a lot of them become entrepreneurs.
Ah.
They have the knowledge, some of them have the money, and if not, they raise some money, and they start all the small startups.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
ข้อมูลดัชนีนวัตกรรมโลกล่าสุด อิสราเอลอยู่ในอันดับที่ 13 ไทยอยู่ในอันดับที่ 44 จาก 131 ประเทศทั่วโลก อิสราเอลโดดเด่นด้านการเชื่อมงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การใช้งานจริง และความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและภาคธุรกิจ แม้อันดับนวัตกรรมโลกของไทยจะตกลงจากปีที่แล้ว 1 อันดับ แต่พบว่าการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาจากภาคเอกชนของไทยเติบโตขึ้นและอยู่ในอัตราที่สูง การก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 สร้างผลกระทบในวงกว้างต่อตลาดแรงงานไทย และการเข้ามาของสถานการณ์โควิด-19 ยิ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดเร็วขึ้น
แต่โควิดเนี่ยมันเร่งกระบวนการเหล่านี้ขึ้นมา มันทำให้ งานที่ต้องใช้แรงงานเข้มข้นเนี่ย labor intensive เนี่ยเริ่มที่จะหมดความหมายไปในอนาคตอันใกล้นะครับ อันนี้มีมาตั้งแต่ก่อนโควิด อันที่2เนี่ยจะเห็นได้ว่าคนอยู่ในเมืองเยอะขึ้น ตอนนี้คนไทยแล้วก็คนหลาย ๆ ประเทศในโลกเนี่ยเกิน 50% อยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่เศรษฐกิจยุคอุตสาหกรรม หรืออุตสาหกรรมเกษตร มันกลายเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการเนี่ยมันเป็นโอกาสใหม่ของงาน ถึงแม้ว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มด้านดิจิทัลเยอะขึ้นก็ตาม แต่การบริการโดยใช้ คนที่มีทักษะสูงเนี่ยมันจะเริ่มมีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ตัวเทคโนโลยีขั้นสูง เรื่องของการใช้การให้บริการที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นโอกาสใหม่ ดังนั้นมันจะ balance กันในมุมของอุตสาหกรรม
สำหรับอิสราเอล ปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการผลักดันประเทศให้กลายเป็นชาติแห่งนวัตกรรม คือข้อจำกัดด้านสภาพแวดล้อม ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ และความคิดแบบอิสราเอล อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอล มองว่าสิ่งที่ไทยสามารถต่อยอดจากอิสราเอล คือนวัตกรรมการเกษตร
มีคนไทยที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าไปอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยทำงานนี่10เกือบ20
อืม
ปีนี่เป็นแสนคนแล้วนะคะคือ
ครับ
เรามีคนไทยที่มีประสบการณ์ในการใช้เครื่องมือเครื่องจักรของ
อืม อืม
อิสราเอลนะคะถ้าอิสราเอลสามารถมาทำ
อืม
R&D Center ที่ EEC หรืออะไรเนี่ยมันก็จะดีทั้งกับประเทศเราและกับประเทศเขา
อืม
การเดินหน้าสู่สังคมแห่งนวัตกรรมของแต่ละประเทศ ไม่จำเป็นต้องไปในทางเดียวกัน การสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยพิจารณาจากปัญหาและความท้าทายในบริบทที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เกิดการนำไปใช้จริง ชลันทร โยธาสมุทร ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน